สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นักเตะ UCL ดูซิว่ามีใครน่าใช้บ้างครับ แล้วก็อนาคต OVR นักเตะพอจะรุ้นขึ้นได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่า50 บาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่1คลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ100 บาทต่อเดือนจะมีคลิปให้2คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับ
โดยกิจกรรม UCL นะครับหรือว่าเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศ UCL นะครับก็มีมาให้เราเล่นมา ประมาณสัปดาห์ที่ 2-3 แล้วเนาะประมาณนี้เนาะ สัปดาห์ที่ 2 นะครับนะกิจกรรมก็เคยคุยกันไปแล้วนะครับข้อดีของกิจกรรมนี้นะครับคือ จะมีนักเตะบางคนสามารถที่จะเพิ่ม OVR ได้สูงสุดนะครับถึงบวก5เลยนะครับแต่ว่านักเตะคนนั้น1ก็คือจะต้องทำตามเงื่อนไขสโมสรก่อนก็คือจะต้องเป็นแชมป์ก่อนนะครับเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้คือรอบถ้าเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายได้รอบ2ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบชิงนั่นแหละครับแล้วก็ใครที่เป็นแชมป์ก็จะบวก3นะครับแล้วก็นักเตะบางคนก็มีโอกาสที่จะได้อีกบวก2ส่วนตัวนะส่วนตัวก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเป็นเกมรุกก็คือจำเป็นจะต้องแอสซิสต์หรือว่าทำประตูให้ได้นะครับอย่างน้อย2ลูกนะครับ แล้วก็ผลรวมของ การยิง5ลูกขึ้นไปนะครับก็จะได้ OVR เพิ่มขึ้น ประมาณนี้ นักเตะเหล่านี้ในส่วนของเกมรับเดี๋ยวไปดูเกมรับหนึ่งก็คือจะต้อง clean sheet แหละนะครับ1นัดภายในช่วงเวลาแข่งปกตินะครับ แล้วก็หรือว่าสโมสรสามารถทำประตูรวมกันได้เกิน3ลูกนะครับก็ได้ OVR เพิ่มอีก2นะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะบางคนนะที่อยู่ในกิจกรรมนี้อย่างพวกนี้ครับ ดังนั้นนักเตะบางคนนะครับมีโอกาสได้ OVR ถึงสูงสุดบวก5นะครับก็ตามที่บอกไปนะครับทีนี้เราไปดูนักเตะที่เป็นนักเตะกิจกรรม UCL หน่อยดีกว่านะครับ นักเตะกิจกรรม UCL นะครับก็มีหน้าตาประมาณนี้แหละนะครับ หน้าตาใหม่ๆประมาณนี้นะครับ โดยที่พี่ขอ ดูรอบ4ทีมสุดท้ายที่พี่คิดว่าน่าจะเข้านะแต่อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ความคิดส่วนตัว ระหว่างแอตมาดริดกับดอร์ทมุนด์ความรู้สึกพี่ว่าแอตมาดริดมีทรงกว่านะ พี่ว่าโอบักเนี่ยมีโอกาสที่จะ OVR 96 นะครับ คิดว่าโอบักมีทรงกว่า ด้วยความที่เขี้ยวความเขี้ยวของแอตมาดริดอ่ะ ซิโมเน่อ่ะพี่ว่าเขาน่าจะพาทีมแอตมาดริดเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายได้นะครับ ตัวนี้น่าจะ OVR เพิ่มละถามว่าโอบักดีไหม มันก็พอได้ครับ โอบักไม่แย่นะ จากที่เคยเจอใน VSA ปฏิกิริยาของเขาดีครับ เขาค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างว่องไวอ่ะ ความว่องไวของเขาเนี่ย 87 เลยนะ เออ เวลาล้มเวลาลุกอะไรพวกนี้ค่อนข้างเร็วนะครับ เนี่ย โอบักนะครับ มีจุดเด่นก็ขว้างลูกไกลนะครับ ราคาก็อยู่ช่วงประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะหากำไรได้หรือเปล่า มันอยู่ใน pass ไง ถ้าราคามันต่ำก็น่าจะได้อยู่มั้ง ถ้า OVR เพิ่ม 96 นี่พี่ว่าราคามันน่าจะสูงเลยแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สังเกตราคาดีๆนะครับ อย่างน้อย GK อย่างน้อยได้ OVR ก็ยังดีนะครับ ในส่วนของคู่เรอัลมาดริดกับ แมนซิตี้ขอไม่ฟันธงนะ คู่นี้มันค่อนข้างสูสีมาก แต่ พี่ให้คำแนะนำว่าเฮ้ย เรอัลมาดริดหรือ แมนซิตี้เนี่ยพี่ว่าน่าจะใครสักคนนะที่ผ่านรอบ8ทีมสุดท้ายได้เนี่ยจะไปรอชิงชนะเลิศนะครับ หมายถึงว่าเป็น 2 ทีมสุดท้ายแหละ หมายถึงว่าจะเป็นหนึ่งใน 2 ทีมสุดท้ายที่จะเข้าไปชิงนะครับ ประมาณนี้แต่ขอไม่ฟันธงว่าเป็นแมนซิตี้หรือเรอัลมาดริดนะ แต่ว่าทั้งของคน มีความเขาเรียกว่าอะไร มีโอกาส เขาเรียกว่าอะไร มีทรงบอลน่ะที่ดีทั้งคู่นะครับ ดังนั้นก็อันนี้ก็เก๋าเกมอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเรอัลมาดริดนะเก๋าเกมอยู่แล้วในถ้วยยูฟ่าเนี่ยเขาเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นเจ้าแห่ง UCL อยู่แล้ว ในส่วนของแมนซิตี้ก็เห็นอยู่แล้วนะเป๊ปเขาก็ทำทีมมาดีนะครับ ก็ได้แชมป์ล่าสุดของปีที่แล้วไปนะ เป็นแชมป์ UCL แรกของแมนซิตี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเขาเรียกว่าในฐานะแชมป์เก่าอะทรงบอลก็ดีอยู่แล้วนะครับ ในพรีเมียร์ลีกก็ฟอร์มก็ดีนะครับ ดังนั้นคู่นี้ขอไม่ฟันธงนะ มาส่วนใน บาร์เซโลนาเจอกันกับPS ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ก็ยังมองว่าบาร์เซโลนาเป็นต่อนะ ในส่วนของพี่พี่มองว่าบาร์เซโลนาเป็นต่อ แต่ทีนี้นักเตะ 2 คนนี้ดีนะ ถ้าคานเซโล95 มันก็จะเหมือน RB ราคาคือราคามันไปแล้ว ถามว่าทรงบอลดีไหมดีนะ รอบ4ทีมสุดท้ายพี่ว่าบาร์ซ่าน่าจะเข้า เดยองจริงๆ ถ้า OVR 93 จริงๆเนี่ยมันอยู่แค่ 8.7 เองนะ แต่ราคานี่คือมันมารอแล้วนะครับ ราคามันสูงรอแล้วเนี่ย 8.7 เองนะ <laughs> แต่ราคาขึ้นไว้รออนาคตเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าสมมติว่า 94 แฟรงกี้เดยองก็อาจจะเนื้อหอมกว่านี้นะครับ นะพี่ว่าบาร์เซโลนามีโอกาสได้นะ นักเตะพวกนี้ดีแล้วนะครับนะแถมถ้าเข้ารอบลึกๆรอบ4ทีมพวกนี้ OVR เพิ่มแน่นอน95 94เนาะ มองว่า ระหว่างบาร์เซโลนา กับปารีสพี่ว่าบาร์เซโลนาเป็นต่อนะแต่ก็ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนั้นแหละนะครับฟันธงไม่ได้หรอก ฟันธง 100% ไม่ได้หรอกแต่แค่วิเคราะห์ส่วนตัว บาเยิร์น กับอาร์เซนอล ความรู้สึกนะบาเยิร์นรอบช่วงนี้ถึงแม้ว่าฟอร์มในลีกอาจจะไม่ดีมากนะ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้ขึ้นนำจ่าฝูงนะครับแต่บาเยิร์นก็เก๋าเกมเหมือนกันนะฮะในบอลถ้วยใหญ่เนี่ยเขาอาจจะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับอาจจะไม่เหมือนในลีกก็ได้นะเขาอาจจะเตรียมพร้อมในเรื่องของถ้วยถึงแม้เหมือนกับว่า โอกาสในการคว้าแชมป์ บอลบุนเดสลีกาลิบหลีแต่เขาอาจจะโฟกัสมาที่บอลยูฟ่าก็ได้นะครับดังนั้นก็ประมาทไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าให้พี่ตัดสินนะหรือว่าฟันธงว่าใครจะเข้ารอบพี่ว่าอาร์เซนอลฟอร์มมาดีตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่ต้นฤดูกาลตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วต้นฤดูกาลนี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยอาร์เซนอลก็ถือว่า เป็น มีโอกาสที่จะได้แชมป์เหมือนกันนะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกนะดังนั้นเนี่ยทรงบอลของอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างดีโดยเฉพาะตอนที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยพี่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ แก้เกมดีนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทีมใหญ่ๆ จากลีกอื่นนะครับพี่ว่าอาร์เซนอลก็น่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายนะเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะเข้ารอบนะครับก็เลยมองว่าถ้าจะเล่น มาเล่นพวกฮาแวร์ดดีกว่านะครับ น่าประมาณนี้แอตมาดริดก็ตามที่บอกไปเนาะ ขออภัยสำหรับแฟนบอล ปารีสด้วยนะครับที่แบบว่าอาจจะแบบนี่นะแต่ว่าก็ดู ตามส่วนตัวนะครับผม ในส่วนของบาร์เซโลนา เจ้าเฟลิกซ์ราคามันแพงนะเบนไวท์อะไรพวกนี้โอเคนะครับผม นักเตะก็ประมาณนี้แหละนะครับนักเตะที่เรา ดูกันนะราคานักเตะคนไหน นักเตะที่น่าใช้งานนะครับเอาจากรอบ4ทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับที่พี่มองว่าตัวนี้น่าสนใจน่าสนใจนะ แต่ว่า ถ้าไม่คิดเรื่องราคามันก็พอจะคุยกันได้แต่พอคิดเรื่องราคามันก็แบบ หานักเตะราคาถูกๆเอามาใช้งานยากเหมือนกันนะเนี่ยพวกนี้มันควรจะ 8.7 ใช่ไหมล่ะแต่ว่าราคาพวกนี้มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นมันก็บอกยากนิดนึงว่าตัวนี้น่าใช้งาน ไหมมันน่าใช้งานแต่มันอาจจะดูแพงอะไรพวกนี้นะครับ แต่มองว่าเบนจามินไว้ก็น่าสนใจนะ เบนจามินไว้ ตัวนี้ดูเหมือนแพงนะ แต่ว่า RB มันเป็นตำแหน่งที่ ไม่ค่อยมีตัวเลือกเยอะเท่าไหร่ พี่ว่าเบนจามินไว้น่าสนใจตัวเนี้ย เกมรุกกลางๆเกมรับต่ำใช่ปะเอ้ยเกมรับสูง รุกกลางๆเกมรับสูงเนี่ยเหมาะที่จะเป็น เล่น ตัวแบ็กเกมรับของแท้นะครับเบนจามินไว้เนี่ยพี่ว่า ทรงมาดีนะครับ แต่ราคามันอาจจะแพงนิดนึง ราคา 92 มันก็ 5.59 แหละ แต่ว่าราคามันโดดไปที่ 18 ล้านประมาณนี้ฮะ แพงเกินนะครับ เดอะพอลก็ไม่แย่นะ 92 ถ้าเป็น 93 ก็จะดูดีขึ้นกว่านี้ ก็ ประมาณนี้ แจ็คกีริสขอไม่ฟันธงแล้วกันเรียกว่า แมนซิตี้ซานโช 92 ร่างนี้เป็นไงบ้าง ที่มีน้องๆมาถาม ก็ดูโอเคนะ เท้า 35 โอเคไหม ถ้าชอบซานโชก็ได้อยู่นะ ร่างนี้ แต่ดอร์ทมุนด์จะเข้ารอบหรือเปล่า ไม่แน่ใจไม่กล้าฟันธง เหมือนพี่ฟันธงไปที่แอตมาดริดมากกว่านะ บราฮิมอ่ะข้ามไปก่อน พี่ว่าคู่นี้น่าสนใจโดกูกับบราฮิมสองคนเนี้ย ใครที่ได้ไปต่อเนี่ยมีโอกาสที่จะ ราคาเด้งเด้งสูงสูงทั้งคู่นะครับ เนาะ เพราะถ้าเข้าทีก็คงน่าจะไปถึงรอบชิงชนะเลิศเลยแหละนะครับ คู่นี้นะครับ ขอไม่ฟันธงแล้วกันแต่ดีทั้งคู่นะครับ มาที่รายาราคาดีดีนะครับ ตัว 90 แต่ว่าราคาแพงกว่าชาวบ้านเขาอีกนะ GK นะครับ ถามว่าดีไงพี่เอาเป็นว่าอยู่อาร์เซนอลแล้วกัน <laughs> ดีตรงที่อยู่อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะได้ OVR สูงขึ้นนะครับ 90 มันจะอยู่ที่แค่ 2 2.12 นะครับ แต่ถ้าเขาเข้ารอบลึกๆ 91 92 มันก็ราคาโดดขึ้นแหละนะครับ ณ ปัจจุบันก็ยังแพงอยู่นะ ความรู้สึกพี่ว่ามันแพงอยู่ มันมีช่วงลงมาช่วงหนึ่งนะ มีท้องช้างตรงนี้ ลงมาต่ำกว่า 10 ล้านแหละ แต่ไม่มีใครเข้าหรือเปล่า ประมาณนี้ มาดูข้ามนะ กัวเรโร กัวเรโร ข้ามก่อน โจเซลูล่าตัวนี้จากเรียลมาดริดนะ ตรงนี้ก็มีคนรับเยอะ แสดงว่ามีคนคิดว่าเรอัลมาดริดจะผ่าน หรือเปล่า หรือว่าเขาแทงกักวะ แทงเรอัลมาดริดด้วย แล้วก็แทงแมนซิตี้ด้วยหรือเปล่า แต่ว่าราคาโจเซลูก็ขึ้นแล้วนะ มันเป็น ถามว่าน่าใช้ไหม ส่วนตัวนะมองว่าไม่น่าใช้ มันน่าจะเหมาะกับการเก็งกำไรมากกว่านะครับหนึ่งก็คือ 3 ดาวนะครับ อาจจะสูงก็จริง 192เซนติเมตรแต่มัน 3 ดาว คุณสมบัติมีลูกโหม่งทรงพลัง แล้วแต่คนนะ ส่วนตัวพี่มองว่า มันต้อง 4 ดาวแหละกองหน้า 3 ดาวเล่นไม่ออก จอร์จินโยมีโอกาสขึ้นอยู่นะ ความรู้สึกส่วนตัวนะ พี่ว่าราคาขึ้นอยู่นะ ตอนนี้ก็ลงมาที่ 2.2.2 2.3 นะ พอดีในคลิปเก็งกำไรพี่พาน้องๆเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะได้กำไรกันคนละประมาณสัก ล้านสามล้านสี่มั้งต่อตัวเนาะ100ตัวก็130 140 ล้านได้อยู่นะครับ ในส่วนของจอร์จินโยเนาะ ตัวอื่น อันนี้เรอัลมาดริด ตัวนี้ก็แพงเกินนะครับแพงเกินจริงๆ CM89 แพงเกินชาวบ้านจริงๆแพงเกินชาวบ้านเลย
ได้รับอะไรไหม ไรเดอร์มา เขามารับของ เขาว่าเขามารับของ ได้สั่งส่งของอะไรไหม เขาว่าเขามารับของ
ในตัวอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูอีกทีนึงแล้วกันครับนะก็ไปดู เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าใครที่คิดว่านักเตะคนไหนจะเข้ารอบก็ไปดูราคานักเตะดู stat นักเตะที่น่าใช้งานนะ ในส่วนตัวOVR 89 ลงมานะครับพี่ว่าตัวไหนน่าใช้งานพี่ว่าอาราบ้าน่าใช้งานนะโมคิเล่ น่าใช้งานนะครับ เนมิชานี่น่าใช้งานครับ บ๊อบขอดูซิสีดาวใช่ไหม สีดาวนี้ก็โอเคดูโอเคนะ ดูโอเคนะครับนี่ บ๊อบ คิมิยอนะประมาณนี้น่าใช้งานนะครับ ตัวนี้ขอดูนี่ stat อันนี้คือแบบว่า โอเค เซจิโอโรเบโตเอ๊ะมันเกี่ยวหรอวะตัวนี้เกี่ยวอยู่ เซจิโอโรเบโต โอเค ราคาแพงเหมือนกันนะพวกนี้ ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับนะ ก็ไปดูอีกทีหนึ่งที่ว่านักเตะเหล่านี้นะครับ1ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ2ก็ ใช้งานไปแล้วถ้านักเตะเขาเข้ารอบลึกๆนะครับก็มีโอกาสที่ได้ OVR สูงขึ้นนะครับก็ทำให้ OVR ทีมของเราสูงขึ้นตามเช่นกันนะครับนะเลือกถูกก็ดีเลือกผิดก็ไม่เป็นไรน่าจะได้กำไรอยู่หรอกมั้งกิจกรรม UCL เนี่ย เนาะประมาณนี้แล้วกันครับเข้าให้ ออกให้ไวแล้วกันครับถ้ามันแบบแทงผิดนะครับผม <laughs> แทงผิดเอาเฮ้ยออกให้ไวแล้วกันนะครับมันมีโอกาส มันในช่วงระหว่างที่เราดูบอลไปด้วยครับช่วงที่นักเตะแข่งเนี่ยถึงแม้เราได้ตัวแล้วใช่ไหมแต่เราสามารถที่จะขายในระหว่างการแข่งในเกมได้นะมันเหมือนกับตลาดหุ้นเลยนะครับใครที่แบบ จากภาคที่แล้วแล้วเคยทำกิจกรรม UCL เนี้ยนะครับที่แบบ นักเตะ OVR มันจะขึ้นมันจะลง หลังจบเกมอะไรพวกนี้ครับ เนาะเราก็เข้าให้ไวออกให้เป็นแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับเจอกันใหม่EP หน้าครับสวัสดีครับ